ลองรีวิวตัว GPS บ้างฮะอันนี้ก็เล่นกันแม่งริมถนนเลย ถ้าดูดีๆ ก็ จะเห็นว่า ริมถนนจริงจังมาก นะ เพื่อจะได้แบบรับสัญญาณดาวเทียมได้เต็มที่เลยก็เริ่มจากโปรแกรม GPS Plus นะครับ เพื่อทดสอบแล้วเราก็เปิดเฉพาะ GPS ไม่เปิด Wireless Network เราก็ดูกันเลยว่าจะเห็นกันกี่ดวงนะอันนี้ที่ผมค้างไว้คราวที่แล้วนะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ไม่กี่วินาทีนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้ง ก็จะเห็นว่า สามารถเห็นได้ประมาณ สิบเอ็ด ดวงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อจะดูว่า accuracy เป็นเท่าไหร่ รอให้มันได้สักระยะหนึ่งนะ ก็จะเห็นว่าบอกไว้เลยว่าโอเค เห็นทั้งหมด สิบเอ็ด ดวงนะ ใช้งานทั้งหมด เจ็ด ดวงนะครับ ตัวที่ใช้อยู่ก็เอาเฉพาะตัวที่สัญญาณค่อนข้างดีนะ มีหลุดบ้าง มีหลุดไปนะ หลุดกลับมาคิดเหมือนเดิมแล้ว สิบ ดวงเห็นทั้งหมด หก ใช้ หก ดวงนะครับ สิบสอง ดวงใช้ หก ดวงนี่ถือว่าเห็นเยอะมากเลยนะ แล้วก็สัญญาณที่ใช้ก็จะพยายามคัดเอาเฉพาะพวกที่มันเกิน สามสิบ นะ Signal to noise ratio เกิน สามสิบ accuracy อยู่ที่ประมาณนะครับ เอาที่ตัวเลขเห็นเลยนะ เดี๋ยวรอให้มันนิ่งกว่านี้นิดนึงก่อน ประมาณ นี่เลยนะ ดู สัญญาณมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอเริ่มจับดาวเทียมได้เยอะขึ้น จับดวงดาวเทียมได้เยอะขึ้น ความแม่นยำเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแม่นมาก ตัวเลขข้างบนขวามือเนี่ย accuracy นับหน่วยนับเป็นฟุตนะ ฟุตหนึ่งก็สามสิบเซน ตรงนี้ถ้าน่าจะนิ่งพอสมควรละ ก็สังเกตว่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้า ฟุต นะฮะ เก้า ฟุตก็ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เซน ไม่เกิน สาม เมตร ก็ถือว่า GPS ทำได้ดีครับสำหรับ Motorola RAZR นี้